จากคำถามที่ผมได้ชวนทุกท่านคิดไว้ก่อนหน้านี้ ว่าระหว่างกลูตาเมตกับสารเคมีเกษตร อะไรส่งผลต่อสุขภาพมนุษย์รุนแรงกว่ากัน วันนี้ขออนุญาตเฉลยในมุมมองทางคลินิกและภาคสนามนะครับ หากพิจารณาในกรอบพิษวิทยาแบบดั้งเดิม สารเคมีเกษตร เช่น ปุ๋ยเคมี ยาฆ่าแมลง ยาฆ่าหญ้า ถือว่าเป็นพิษที่รุนแรง เพราะสามารถทำลายเซลล์สะสมในตับ ไต และก่อโรคร้ายในระยะยาวได้ แต่จากประสบการณ์ดูแลผู้ป่วยโรคเรื้อรังจำนวนมาก โดยเฉพาะผู้ป่วยโรคไต เบาหวาน และความดันโลหิตสูง ผมพบว่ากลูตาเมตกลับเป็นปัจจัยที่น่ากลัวกว่าในชีวิตจริง เหตุผลสำคัญคือกลูตาเมตไม่ได้ทำลายอวัยวะโดยตรง แต่รบกวนระบบควบคุมระดับสูงของร่างกาย ทั้งระบบประสาทอัตโนมัติ ระบบฮอร์โมน และกลไกการควบคุมสมดุลน้ำและโซเดียมผ่านไต ผลที่เกิดขึ้นคือ อวัยวะอาจยังไม่เสียในเชิงโครงสร้าง ผลตรวจทางห้องปฏิบัติการอาจดูปกติ แต่ร่างกายกลับไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ ความดันแกว่ง น้ำตาลคุมยาก นอนไม่หลับ และค่าไตทรุดเร็วโดยไม่พบสาเหตุชัดเจน ที่สำคัญกลูตาเมตไม่จำเป็นต้องสะสม เพียงแค่ได้รับซ้ำๆทุกวันก็เพียงพอที่จะทำให้ระบบชีวิตเสียสมดุลได้ ในขณะที่สารเคมีเกษตรแม้อันตรายจริง แต่เป็นพิษแบบสะสม สามารถตรวจวัดและหลีกเลี่ยงได้ หากมีการจัดการแหล่งอาหารอย่างเหมาะสม ดังนั้นในผู้ป่วยโรคเรื้อรัง พิษที่รุนแรงที่สุด อาจไม่ใช่พิษที่ทำลายอวัยวะ แต่คือพิษที่ทำให้ร่างกายไม่สามารถควบคุมตัวเองได้อีกต่อไป และนี่คือเหตุผลว่าทำไมกลูตาเมตจึงเป็นปัจจัยที่ต้องให้ความสำคัญอย่างยิ่ง ในการดูแลสุขภาพในยุคปัจจุบันครับ และนี่คือหัวใจแห่งความสำเร็จของเรา ศาสตราจารย์ นายแพทย์อมร เปรมกมล ค่ายรักไตไร้เบาหวาน